พี่โกขาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ดีดีขึ้น ดีขึ้นเยอะชีวิตหนูเนี่ยคือ หนูก็ไม่คิดนะก่อนแต่งงานเนี่ยหนูคิดว่าเออการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องเจอกันบ่อยขึ้นเจอกันอะไรมันจะมีความกระทบกระทั่งมากยิ่งขึ้นแต่กับ คนละเรื่องเลยก่อนแต่งงานเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อย แต่ว่าหลังแต่งงานแล้วไม่มีเรื่องราวทะเลาะกันเลยเชื่อไหมตั้งแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยตั้งแต่เดือนธันวาที่แต่งงานจนเนี่ยเดือนมีนา ไม่ทะเลาะกันเลยรู้สึกเออเฮ้ย บางเรื่องเขาก็ยอมเราบางเรื่องเราก็ยอมเขามันมันต่างเป็นเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกัน
คือเราเน้นการพูดคุยอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็จะพูดคุยกันแบบเราไม่ได้โกหกกันอยู่แล้วนะ ครับ
เมียโทรตามเหรอพี่
อย่างอย่างไรที่มันไม่ไม่สบายใจในบางเรื่องที่เขาเล่าให้เขาฟังไหม
เราทุกเรื่อง พอการแต่งงานแล้วมันเหมือนเป็นเป็นคนคนเดียวกันนะครับเราจะทำอะไรเราก็ต้องปรึกษากันนะครับ
สิ่งที่เขาทำไม่ถูกใจเรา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 ยอมหรือว่ารับได้ยังไงบ้าง
ไม่สิ่งที่เราไม่ถูกใจเนี่ยมันต้องพูดกันตั้งแต่แต่งงานแล้วก่อนแต่งงานหนูจะเคลียร์เรื่องทุกเรื่องว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบแล้วก็อย่างที่บอกว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบการไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติโดยที่แบบว่าขออย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งหนูหมด หมดคุณค่าในในสายตาเขาแล้วอ่ะเดี๋ยวเราบอกกันตรงๆอย่าไปทำให้รู้สึกว่าหนูเป็นเป็นควายหรือหนูแบบ หนูแบบเขาเรียกอะไรไปนอกใจอ่ะหนูไม่หนูจะไม่ชอบการการที่ โดนนอกใจเพราะรู้สึกว่า ไม่มีไม่มีไม่มีทาง
กลัวกลัวหรือว่ายังไงที่เราอ้าย
เอ้ยโลกสองใบไม่ใช่หนูบอกเลยนะ หนูเคยเป็นนะเอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางเนี่ย
จริงเหรอ
ประมาณห้าหกปี
ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยพอละ อยู่กับเขาอะเรามีแค่เราได้แค่เจ็ดสิบอีกสามสิบเราหาไม่ที่ไหนได้วะ เขาไม่เขาไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นผ้าพับไว้เขาเป็นแบบเหมือนเหมือนอ่าเขาเรียกอะไรผู้หญิงทำงานอะ
เออ ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอีกสามสิบเองอะทำให้ไม่ได้อะวะเราก็รู้สึกแบบ ขวนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบ ตามที่เคยออกให้สัมภาษณ์แหละว่าเออไปแอบกิ๊กคนโน้นกิ๊กคนนี้
โอ้
สุดท้ายเพื่อจะหาสามสิบที่เราขาดหายไปแต่เกือบ เกือบค่ะเกือบเกือบรักษาเจ็ดสิบที่มีอยู่ไม่ได้
เจ็ดสิบเกือบหายไปแล้ว
เออ
เกือบหายไป
จากชีวิต
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับพี่พี่โก้ถึงทำให้เราแบบกลับมาได้
แต่
หนูยอมรับนะผู้ชายเจ้าชู้แม่งเก่งยิ่งหายเหนื่อย
เออ
แค่สองสามคนนี่ก็ไอ้นุ่นอยากไปดูหนังไอ้นี่อยากกินข้าวไอ้นี่รองเท้าสวยจังเลยไอ้นี่ไปเที่ยวนี่กันไหม มึงบริหารกันยังไงวะอยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาบริหารกันยังไงว่าเมียสามคนสี่คนแล้วแบบ ไม่ไหวอะหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้ว
เรื่องนี้เขารู้ไหมคะพี่โกว่าพี่โกจะไม่มีทางนอกใจเด็ดขาด
เขารู้จักสันดานหนูดี
เออ
สิบเอ็ดปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานหนูดีเพราะว่า หนูมีอะไรหนูจะไม่โกหกเป็นคนที่จำไม่แม่น
แสดงว่าชาตินี้จะไม่มีแล้วไม่มีเลย
ไม่มี
สาบานไปแล้วหรือยัง
สาบานตรงนี้ก็ได้อ่า
โอ้
ต่อหน้าสื่อมวลชนหนูคนจริง
อ๋อ
พี่โกรู้แล้วเนอะว่าเมียคนเดียวดีที่สุด
นะ คือถ้าจะมีใหม่ก็ต้องไม่มีคนนี้
โห
ชัดไหมชัดไหม คือถ้าไม่มีคนนี้เรามีใหม่ได้
คือต้องเลิกก่อน
ใช่
ไม่ได้ว่าซ้อนอย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไม่มีโลกสองใบสามใบถึงบอกว่า ก็อยากลองแรดเหมือนกันนะ
อ่าพี่ก็แอบถามสิเวลาชีวิตคู่คนเราเนี่ยครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยใครให้ใครเก็บพี่โก้ตอนเนี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหมายความว่าหนูเนี่ยดูแลครอบครัวหนูผ่อนบ้านอยู่หกหลังให้ลูกหลานให้พี่สะใภ้ให้พี่ชาย
ค่ะ
ธุรกิจร้านข้าวมันไก่พี่สะใภ้ก็เปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับหนูเนี่ยเป็นคนดูแลบริหารตรงเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆจนหนูอายุสี่สี่ปีนี้พอหนูรู้จักน้องกวางเนี่ยตั้งแต่เขาจบมหาลัยมา เรามีธุรกิจร่วมกันคือแคคตัส เงินจากแคคตัสเงินจากสวนสนุกแคคตัส เขาจะเป็นดูแลทั้งหมดเขาจะเป็นแอดมินหลังบ้านตอนเนี้ยเราทำที่บริษัท สวนสนุกแคคตัสเนี่ยเราเป็นเหมือนพนักงาน ปลูกขายไลฟ์สดขายปลูกนู่นนั่นเราเหมือนพนักงานได้เงินเดือน เงินอยู่กับเขา
ให้สิทธิ์เขาเต็มที่
ถ้าใครไม่เชื่อลองไปซื้อในเพจจะขึ้นว่านางสาวสุภัก
อ่า
ก็คือชื่อเขา
การให้ภรรยาเก็บเงินดียังไงครับพี่โก้
โบราณเขาบอกว่าพี่หม่ำพี่เท่งเงี้ยพี่โหน่งเงี้ยเขาบอกว่าตลกกลัวเมียแล้วจะรวยทุกคน
อ่ารวยไหมคะ
เราก็จะให้เกียรติเขา
อ่า
ไม่ไม่กลัวหรอพี่ไม่กลัวหรอ
อย่าใช้ความกลัวดิแต่งเออตายแล้ว
อ๋อ
อ่า
ไม่กลัวไม่กลัว
เขาดูยิ้มออกง่ายมากขึ้นไหมครับพี่โก้เวลาเขาได้เก็บเงินแล้วเนี่ย
โอ้โหเลิศ
อ่า
เลิศขยันเที่ยวด้วย
อ๋อเหรอ
ตอนนี้อยู่นอร์เวย์
อ่า
คือแบบ แล้วแบบไปไปไปขยันเที่ยว
อ่า
ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเขาจะชวนเราไปแต่เราบอกว่าไปเถอะคือเรามีทริปที่จะไปล่าสุดคือไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่น
อ่า อ่า
ที่จะไปฮันนีมูนอ่ะ หนูจะพาเขาไปญี่ปุ่นดูดอกซากุระแต่ว่าอันนี้เขาก็มีโปรเจกต์ที่ไปกับผู้ใหญ่เขา
ค่ะ
ไปกันแบบไปเที่ยวกับครอบครัวเขาแล้วก็โอเคตามสบายเลย
อ่า
ไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ที่อะไรเงี้ย
แต่ว่าที่ฮันนีมูนยังไม่ล่มใช่ไหมคะ
ไม่ล่มไม่ล่มไม่ล่ม
อ่าจะมีเมื่อไหร่ครับพี่โก้จะขึ้นเมื่อไหร่
ก็น่าจะมาช่วงสงกรานต์
อ่า
ที่ญี่ปุ่นจะมีดอกซากุระบานพอดี
อ่า
แบบปลายอ่าเขาเรียกอะไรปลายหนาว
อ่า
เข้าฤดู
ไป
อ่าเรียก
เข้าหมุนเข้าหนังอ่าไปหาดู
การเปลี่ยนถ่ายฤดูอ่ะ อากาศเย็นๆแบบมันแบบน่าจัด
หน้าตาหน้าจากอะไรคะ
ก็จัดที่ไปเที่ยวไง
อ๋อ
ที่อะไรกันอยู่
เออ
กี่วันพี่พี่โกไปกี่วันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดือนหนึ่ง
โอ้โหเดือนหนึ่งไม่คิดจะมาหากินเลยเหรอคะ ก็จะไปประมาณสิบวันนะไปกลับไม่เกินนี้
อ่า
เราออกหมด
ฮะ
เราออกเองหมด
เอาเขาเก็บตังค์เขาก็ออกสิ
อ่า โอเคโอเค
เขาเก็บตังค์เขามีตังค์ให้เขาออกสิ
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่โก้
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
อินเสิร์ตพี่โก้แป๊บนึง